เอาหูยเข้าฟรีสปินพร้อมแล้วก็ได้แมวด้วย สี่ร้อยแปดสิบบาทปัดสงโอ้โหห้าตัว
คำเตือน คลิปนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่สูบกัญชาและยาเสพติด
เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเจอกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็อยู่กับช่องณหนวดนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนั่นเองนะครับโอเคสำหรับในวันนี้ณหนวดก็พามาอยู่กับหน้าเกม Lucky Neko นะครับเออวันนี้ณหนวดไม่มีไม่มีตัวนะณหนวดมาแต่เสียงนะครับในวันนี้นั่นแหละอ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องณหนวดด้วยนะครับอ่าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของณหนวดนะครับสำหรับในวันนี้ณหนวดมาเล่นในช่วงเย็นๆนะครับพร้อมกับช่วงเวลา bonus time นะครับเออนั่นแหละมาดูในกลุ่มเลยดีกว่านะครับเออหลักๆเลยเนี่ยโอ้โหสาวถ้ำแม่งแตกเยอะสุดนะครับทุกคนเออส่งสาวถ้ำมารัวๆเลยนะครับโอ้โห สี่พันแปดร้อย นะครับเอาเรื่องนะโอ้ยมีแต่สาวถ้ำคนในกลุ่มเย็ดเค โอ้โหเล่นกันยังไงวะเนี่ยแตกกันเยอะขนาดนี้เออก็ดูกันตามนี้เลยนะ นั่นแหละสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับณหนวดได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะเออกลุ่ม Bonus Time ก็คือกลุ่มแจ้งเกมแตกดีนะครับจะเพิ่มโอกาสให้เกมนั้นได้มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่ตัวเกมจะแตกนะครับทุกคนเออนั่นแหละ ใครแตกก็เอารูปมาโชว์กันนะครับแล้วก็ไปตามกันนะแล้วก็พูดคุยกันได้ด้วยนะครับถามกันได้นะครับในกลุ่มนะเกมไหนแตกเกมไหนไม่แตกก็ถามเพื่อนในกลุ่มได้นะครับเออนั่นแหละมาสำหรับในวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่ากับเกมนี้นะ Lucky Neko นะครับทุกคนเออโอเคจัดไปลุยครับ อ่ะโอเคมาครับทุกคนอ่ะสำหรับในวันนี้ณหนวดเอาทุนมาสามร้อยสองบาทนะครับอืมต้องเล่นทุนหลักสามร้อยนะในช่วงนี้มาลุยเทอร์โบไปเลยนะณหนวดจะเทอร์โบยาวๆตลอดทั้งอ่าเกมเลยนะนั่นแหละก็จัดเทอร์โบยาวๆเลยดีกว่านะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยว่ะทุกคนแม่งเข้าฟรีสปินเฉยแล้วโอ้ยเกินจะเข้าไวเกินไปแล้ว โอ้โห มาแบบนี้ณหนวดปื้มเลยนะครับณหนวดปื้มเลยขอให้แตกดีๆก็แล้วกันนะเบ็ดห้าบาทนะครับ เอ้ยโอ้โหณหนวด ไม่ได้มองจอนะ โอ้โหแวบเดียวนี่ก็คือเข้าเลยนะครับทุกคนเออ โอ้โหแต่วันนี้เนี่ยต้องขออภัยทุกคนด้วยใจจริงเลยนะ โปรแกรมที่ณหนวดใช้อยู่นะ มันเสียนะครับ มีปัญหานะทุกคนเออณหนวดก็เลยมาแต่เสียงเลยครับในวันนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดอ่ามันกลับมาใช้ได้ก็จะเห็นตัวณหนวดอีกนะครับเออณหนวดก็ จะโชว์ตัวนะแต่วันนี้โชว์ตัวไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยมา สองร้อยกว่าบาทแล้วนะทุกคนเออเหลืออีกสองรอบนะครับคูณสิบสี่ฟรีสปิน ปาไปคูณสิบหก สี่สิบแปดบาทโอ้ยปามาสามร้อยแล้วนะเนี่ยทุกคนเออเอาเรื่องครับไม่ธรรมดานะ เออ ปาไปสามสิบสองบาทคูณสิบหกรอบสุดท้ายแล้วเจไหมไม่ลงคิวก็ไม่มีโอ้ย เรียบร้อยครับก็จบไปนะทุกคนได้มาที่สามร้อยสามสิบแปดบาทนะเออโอ้ยนี่อุตส่าห์แบบเข้าเบ็ดห้าบาทนี่คือแต่เอาหูยข้าวต้มมัดครับจังหวะนี้ร้อยแปดบาท สวยงามได้อยู่เอารางวัลก้อนโตไปอีกเอาจังหวะนี้ โอ้ยแตกดีนะเนี่ยทุกคนเกมแมวเนี่ย เออ แต่หลักเนี่ยเพื่อนในกลุ่มแม่งแตกสาวทำเยอะจริงนะวันนี้ มาไป ไปยาวๆเลยดีกว่าเราอุ้ยหน้านี้สวย อุ้ยสวยแต่ไม่จ่ายนะทุกคนเออ โอ้เพิ่มเบสไปที่ยี่สิบเลยดีกว่านะนั่นแหละอยู่เบสยี่สิบบาทดีกว่านะหนวดรู้สึกว่าเบสสามสิบในช่วงนี้แม่งรู้สึกว่ามันมันดูดมากเลยนะทุกคนเออเบสสามสิบในช่วงนี้เนี่ย นั่นแหละก็จะขยับลงมาอยู่ยี่สิบดีกว่านะ อืม เอาได้สิบมาครับจังหวะนี้ ต่อไหมอ่าได้เคอยู่ ต่อดิอ่าสวยงามไปยาวๆแล้วแบบนี้มาแบบนี้หนวดเริ่มปลื้มแล้วนะอือโอ้ยอีกสองบาทเอาได้กองครับหกสิบบาท เอมาต่อดิได้วายด้วยเอายังไงสวยงามสิบสี่บาทต่อไหม ไปต่อครับคิว อีกไหมโอ้โหคมแรงไอ้คมแดงนะไม่ใช่คมแรง <laughs> โอ้ยลิ้นลิ้นลิ้นแข็งเลยนะคมแรงไปโอ้ยลดเบสดีกว่าว่ะทุกคน นั่นหมดว่าซื้อเลยดีกว่ามาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทซื้อไปเลย อืม เออเสี่ยงแม่งเลยนะทุกคนนั่นแหละ เออ เอาได้แต่คุณไม่จ่ายไม่จ่ายแล้วจังหวะนี้อย่าบอกนะว่าเกลือเอาคูณมาอย่างเดียวเลยครับ คูณมาอย่างเดียวแล้วนะทุกคนเออมาดิเออสิบไอ้คูณสิบสี่มาสิบสี่บาทต่อไหมไม่ต่อด้วย โหนั่นหนวดว่าแมงคิดผิดนะทุกคนเอ้ย นั่นหนวดคิดผิดแล้วที่ซื้อฟรีสปินเนี่ยไม่จ่ายเลยนะยังได้ยี่สิบสามบาทอยู่เลย ชิบหายแล้วไง โอ้โห รอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะโอ้โหเรียบร้อยครับเกลือ โอ้โหไม่น่าซื้อยี่สิบสามบาทโอ้ มาแบบนี้นหนวดไม่ปลื้มนะเออโอ้โหนหนวดเซ็งเลย แม่เหลือสองร้อยแล้วทุกคนไม่น่าไปซื้อเลยนะจริงๆนี่แหละอยู่เบสสามสิบนี่แหละเราตอนนี้อุ้ยร้อยสามห้าได้คมแดงว่ะทุกคน เออเอาเรื่องอยู่ หมาดิชูชิเก้าสิบบาทสวยอีกไหมไม่ต่อด้วยเอา เอาได้เค โอ้โหชูชิ อ่ะได้สิบอยู่คูณสองไปเก้าบาท ต่อไหมไม่ต่อด้วยโอ้โห บันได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 ครับจังหวะนี้ <laughs> แม่งมาเออสวยงามนั่นแหละขอชูชิดิเพื่อนสวยชูชิมาแล้วจังหวะนี้คูณไป สองร้อยสี่บาทไปดิไปต่อยาวเอาคูณไปสี่บาทอีกร้อยสี่สิบสี่เอ้ยยังไปต่อเรื่อยๆทุกคนอีกร้อยสี่สิบสี่เอา อุ้ยปามาเท่าไหร่วะเนี่ยห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาแบบนี้นั่นหมดสุดใจ นะเออโอ้โหเอาเรื่อง มันต้องแบบนี้นะเกมแมวเนี่ย เอา ได้ใบ จากเลยครับตอนนี้เรียกใบจากเลยแล้วกันนะนั่นหนวดเรียกใบจากเลยนะ สองร้อยสี่บาทนะครับทุกคนเออ มาอีกไหมล่ะไม่ให้ด้วยเอา มาดิเป็นเคเลยจังหวะนี้คูณไปยี่สิบสี่บาทได้สิบมาอีกเออสวยต่อไหมเจไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลูกพ่อ นั่นแหละสวยงามคูณไปหนึ่งร้อยสิบสี่บาทยังได้ต่อเอาชูชิมาไหมช่องแรกเพื่อนชูชิไหลโอ้โห ถ้าเกิดชูชิลงนะโอ้โหนั่นหนวดไม่อยากจะพูดถึง โอ้โหกำไรต่ำๆนี่ก็อืมไม่พูดดีกว่านะเออ มา โอ้โห เออยังดีนะที่เราได้อ่า กำไรกลับขึ้นมานะทุกคนเมื่อกี้ซื้อไป โอ้โหยี่สิบสามบาทนี่คือผิดหวังโอ้โหได้สิบจังหวะนี้ ยังไงโอ้โหสาได้วายมาคิดว่าจะมีต่อนะทุกคนแต่ไม่ให้นะครับ เออ ยังไงเอาสั่นนานซะด้วยโอ้โหวันก่อนนั้นหนวดก็ได้รีวิวเกมใหม่ไปแล้วนะเออก็ แตกดีพอสมควรอยู่นะเกมใหม่นะเออนั่นแหละก็เพิ่ม bet สี่สิบไปเลยดีกว่ามาไปเธอเบอร์ยาว bet สี่สิบเลย นั่นแหละถ้าเกิดยังไม่ได้ดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะเออในช่องหนวดนะครับถ้าเกิดดูแล้วชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยได้แมวโอ้ยเก้าร้อย ยี่สิบแปดบาทเอาเรื่องได้แมวสี่ตัวนะทุกคน เอ้ย เอาดิ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเก้าร้อยสี่สิบสี่บาทไปเออมาดีหนวดสิ้นใจเลยครับทุกคน อืม โอ้โหนานๆทีนะจะทำให้น้าหนวดชื่นใจกับเกมแมวนี่โอ้โหปกตินี่ก็คือดูดมากเลยนะทุกคน นั่นแหละ โอ้โหเอไม่ลงด้วย ยังไงเคไหมโอ้โหไม่ให้ โอ้โหมาให้ทำอะไรพระแสงอะไรรอบนี้ล่ะ แม่ คูณสองไปเออแตกนอกนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหข้าวต้มมัดมึงมาเยอะโคตรๆเลยอ่ะโอ้โหแต่ไม่จ่ายนะครับ อืม เป็นหน้าเกมที่สวยงามมากเลยนะทุกคน โอ้โห ไปยาวๆ ไปยาวๆเอาชิบหายมีแบบรู้สึกหน่วงๆนะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับจังหวะนี้โอ้ย โอ้ย เล่นในช่วงเย็นนี่มักจะหน่วงนะเพราะว่ามันคนมันเล่นเยอะนะครับนั่นแหละ ถ้าเกิดเล่นนี่ต้องเล่นช่วงเช้าๆนะ เล่นในช่วงเช้าๆนี่ก็คือไหลลื่นมากเลยนะทุกคนเพราะว่าคนมันไม่ค่อยเล่นเยอะนะครับนั่นแหละ โอ้โหชิบหายเอาหูยเข้าฟรีสปินพร้อมแล้วก็ได้แมวด้วย สี่ร้อยแปดสิบบาทปัดสงโอ้โหห้าตัวมาแบบนี้น้าหนวดซื้อใจแล้วครับห้าตัวเข้าเบ็ดสี่สิบแล้วทุกคน เอ้ยเอาดิ โอ้โหได้แมวพร้อม scatter พร้อมมาพร้อมทุกอย่างนะ เออ ที่เหลืออยู่นี่ก็กำไรเลยครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า เข้า bet สูงนะทุกคนเออนั่นแหละ ขอให้ได้แล้วกันมาเค ต่อไหมสวยไปต่อเจ็ดสิบสองบาทเออยาวๆไปยาวๆไป นั่นแหละ เออ โหแต่ จ่ายดีนะทุกคนแต่เสียดายคูณไม่มี คูณน้อยมากเลยนะ เออ บางทีนี่คูณมาเยอะนะทุกคนแต่ว่าคูณเยอะแต่ไม่จ่ายบางทีจ่ายเยอะแต่คูณไม่มีเพื่ออะไรครับแมวโอ้โห มาคูณสิบไปมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวย เอ้ย เอาเรื่อง ตึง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 เอาได้ข้าวต้มมัดเออสามร้อยสามสิบหกบาทสวยงาม อุ้ยแตกเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห คูณไปที่สิบหกแล้วเอา ยังไงต่อ มาไหมไม่มาด้วยเอายังไงโอ้โหรอบสุดท้ายไม่จ่าย โอ้โหจบไปนะทุกคนได้มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทโอ้โหน่าจะจ่ายเยอะกว่านี้นะ เออ แค่ดีกว่าไม่ได้นะเออนั่นแหละโอ้โหอุตส่าห์เข้าเบสสี่สิบนะ แทนที่แบบจะจ่ายเยอะ นะหนวดไม่ค่อยปลื้มแต่ก็ได้อยู่นะทุกคนเออโอ้โหจังหวะนี้ยังไงล่ะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท สวยงาม เออ โอ้โหมาต่อมาต่อเออได้เจอยู่ ต่อไหมไม่ต่อด้วย โอ้โห แม่งนะหนวดรู้สึกว่าแม่งมันจะดูดดูดยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน โอ้โหได้มาสองพันยี่สิบ โอ้โหน้าหนวดว่าพอดีกว่านะไม่ไปต่อแล้วทุกคนหยุดดีกว่าเออนั่นแหละก็ทุนมาสามร้อยสองบาทนะครับได้มาที่ สองพันยี่สิบ บาทก็ไม่ค่อยเยอะนะเออนั่นแหละแต่ก็เลิกดีกว่าเราไม่โลภดีกว่านะเออนั่นแหละถ้าเกิดโลภมากนี่ก็ไม่ได้อีกนะ อาจจะไม่ค่อยได้เยอะนะทุกคนสำหรับในวันนี้นะก็ได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะนั่นแหละดีกว่าไม่ได้นะครับอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องน้าหนวดด้วยนะครับอ่าสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับทุกคนเออสำหรับในวันนี้นะน้าหนวดขอตัวลาไปก่อนนะครับและเราไว้เจอคลิปหน้านะครับอ่าสำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับพี่น้องโอเคสวัสดีแม่แฮงสุขุสกุลน้าหนวดไปเลยครับทุกคนบ๊ายบาย ไปนะครับ